ฉันพบรักแท้ ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ใช้ชีวิตตามวิถีโลก แล้ววันหนึ่ง เขาก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นะครับ สามีเขา เป็นคนที่รักครอบครัวอย่างเช่นตามเคย เขามีความสุขมาตลอด แต่สิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปนั้นในวันนี้ไม่เหมือนเดิม
อ่ะกลับมาแล้วเหรอ กลับมาก็ช่วยฉันนู่นล้างถ้วยล้างจานอยู่ตรงนู้น คุณจะไปไหนกลับมาต้องช่วยฉันทำงานบ้าง ไม่ใช่ฉันอยู่คนเดียวไม่ใช่ฉันอยู่บ้านสบายนะเนี่ย คุณรู้ไหมผู้หญิงมันต้องทำอะไรบ้าง
ชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้เหรอ ฉันเพิ่งกลับมาจากงานเมื่อกี้ ต้องมาทำงานทำการที่บ้านอีกเหรอ
งานของคุณนะงานในแอร์งานในร่ม ฉันนี่หน้าดำนี่เห็นไหม
คุณเป็นแม่บ้านที่แย่มากเลย ยิ่งอยู่ยิ่งน่าเบื่อ เธอเลี้ยงลูกคนเดียวเลี้ยงไม่ได้ ฉันส่งเงินให้ทุกบาททุกสตางค์ฉันไม่เคยเอา
นี่ลูกมันเป็นผู้หญิง ฉันต้องดูแลให้ดี
ดูหน้าตาก็เหมือนเธอมาก เธอน่าจะรักลูกมากกว่านี้ ไม่เหมือนฉันสักหน่อยเลย เอางี้ ถ้าอยู่กันไม่ได้ ฉันเบื่อ ฉันจะไปข้างนอก
แล้วคุณจะไปที่ไหน มันจะมีที่ไหนดีเท่าบ้าน
เรื่องฉัน มันเรื่องของฉัน
เออถ้าอย่างนั้นก็ไป
ได้
ไปเลย ถ้าอยากจะไปอ่ะฉันจะอยู่กับลูก
ส่วนลูกนั้นเขารู้สึกว่าเสียใจมากที่พ่อแม่นั้น
อ้าว เราเธอไม่เอาลูกเองอ่ะ
ก็ฉันไม่มีสิทธิ์มีลูกอีกแล้วอ่ะ ฉันก็มีลูกแต่ฉันไม่มีผัว ฉันจะมีลูกได้ยังไง
ฉันจะเอาลูกไปด้วย ฉันจะเอาลูกไปด้วย
ลูกไม่รู้อีโหน่อีเหน่
ขอลูกเถอะ
พ่อกับแม่ทำอะไรกันเนี่ย
ลูกต้องอยู่กับฉัน
ไม่ลูกฉันเอาไปด้วย
ไม่ได้
ให้เธอเลี้ยงเธอเลี้ยงไม่ได้แน่นอนเลยฉันบอกเลย งานแค่บ้านเธอทำไม่ได้ฉันกลับมาเหนื่อยเธอยังให้ฉันทำอีกฉันเบื่อแล้ว
คุณจะเอาไปได้ยังไง
เอา ไม่ได้ไหม บอกเลยกี่ครั้งแล้ว
ลูกได้มองเห็นสภาพความวุ่นวายและ
ไอ้พ่อ
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว ทำให้ความขมขื่น
ไอ้นู่นลูก
เข้ามาสู่ครอบครัวความแตกร้าวฉานของครอบครัวเกิดขึ้นอย่างรุนแรง
ไอ้ลูกกับลูกไป
ไม่รู้เขาจะไปพึ่งใคร ความเจ็บปวดมันฝังอยู่ในใจของเขา ไม่มีที่พึ่ง เหมือนเจอทางตัน ไร้ทิศทาง ไร้ความหวัง ความหวังที่ตั้งไว้มันจบแล้วเหรอเนี่ย สิ่งที่เขา จะเจอ เขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
รวยขึ้นนะเนี่ย
วันนี้
มาแบ่งกันใช้กันไป
เขาหนีเสือปะจระเข้เสียแล้ว
เดี๋ยวดูนะ
โอ้ยพี่ หนูพี่แม่ หนูขอ
เขาโดนปล้นเขาแล้ว
ไอ้หุ่นแม่งดีกว่า เอาไม่เลย
พี่ทำอะไรหนูเลย
เอาออกมามีอะไรจะตายไหม
เดี๋ยวพี่มีคนมาเอาอะไรหนูให้หมดเลย
ไหนไอ้หุ่นแม่งเสียดายหุ่นแม่งดีด้วยเนี่ย
หนูให้
เอาสร้อยมาก่อนมาคนมาเร็วเร็ว โอ้เดี๋ยวก็แทงเลยเนี่ยไวๆดิ
โอ้มันสั่นนะ
เขารักษาตัวด้วยการคืนให้สมบัติทุกอย่างทุกชิ้นที่มีค่าของเขา
ดูเลยดู
เพราะว่าเขาต้องเอาชีวิตของเขาไว้ก่อน ทรัพย์สินที่อยู่กับตัวเขานั้นไม่มีค่าอะไรแล้ว
ไปเดี๋ยวเขาเบรกไปก่อนเว้ย
วันนี้เขาเจ็บมาก เขารู้สึกว่า มันพังลงแล้วกับชีวิต ไม่มีใครที่จะช่วยเขาได้
อ้าว นี่เธอนั่นคุณนายแดงนี่นะ
เพื่อนบ้านผ่านมา
ดูสิอวดร่ำอวดรวยนะ
โอ้ยคุณนาย
เป็นยังไง
แทนที่จะช่วยซ้ำเติมอีก
จะไปช่วยเขา
ตอนร่ำรวยอวด
ตอนมีนะโอ้ยอวดร่ำอวดรวย
ไม่ต้องช่วยแล้วเราไม่ต้องช่วย
สงสารเขา
ไม่ต้องเลยไม่ต้องช่วยเลยดีแล้วสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าไปพี่ไปเร็วๆไม่ต้องช่วยมัน
ดูแลตัวเองดีๆเด้อคุณนาย
มันเจ็บมากสำหรับชีวิตของเขา เขาจะไปพึ่งใคร ความรักก็ไม่มีแล้ว ความสุข ก็ไม่ต้องพูดถึง มองหาซ้ายขวา มันสุดท้าย นี่คือความหายนะของชีวิตครอบครัวเหล่านี้
อาจารย์
และวันหนึ่งก็มาถึง
อาจารย์
เป็นไรช่วยหน่อย
น่าสงสารจังเลยอาจารย์ช่วยเขาหน่อย
อย่าทำอะไร
มาช่วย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 
เอาเรามาประกาศเรื่องของพระเจ้านะที่จะพบทางรอดนะพี่น้อง เรามีทางออกคือทางพระเยซูคริสต์เจ้าจะช่วยเราได้ให้รอด ทางสันติสุขนะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะช่วยคุณให้
จะดีขึ้นกว่านี้ไหมคะ
ดีดีพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ช่วยได้ทุกอย่างแม้คุณต้องการสิ่งไหนที่คุณจะขอ พระเจ้าประทานให้ทุกอย่างถ้าคุณวางใจในพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์จะช่วยคุณให้ได้ช่วยได้แน่นอน
ช่วย
ช่วยได้
ช่วยได้
ตามที่อาจารย์ว่า
แล้วหนูต้องการอะไร
ข่าวประเสริฐได้มาถึงหัวใจของเขา
อยากมีความสุข
พระเจ้า
คนที่หมดความหวังนั้น
แม้แต่ชีวิตครอบครัวที่ไม่ดีมีอุปสรรค
พอได้ยินเรื่องราวของพระเยซูคริสต์
เราจะอธิษฐานเผื่อคุณเผื่อ ทุกอย่างที่คุณทูลขอต่อพระเจ้าแม้แต่สามีก็จะกลับคืนมาถ้าคุณวางใจในพระองค์เจ้าในพระเยซูคริสต์พี่น้อง ถ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์สันติสุขมาถึงพี่น้องแน่นอนทุกคน ถ้างั้นเราจะอธิษฐานเผื่อ หญิงคนนี้ให้เขามีสันติสุขในนามพระเยซูคริสต์เจ้านะ ขอเราอธิษฐานเสียงดังด้วยนะ โอ้ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระองค์เจ้าขอพระองค์โปรดพระเมตตาพระองค์เจ้าค่ะเมตตาผู้หญิงคนนี้พระองค์เจ้าค่ะให้เขาได้กลับใจพระองค์เจ้าค่ะต้อนรับเอาพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเขาพระองค์เจ้าค่ะ
วันนั้น คำอธิษฐานของเขานั้นมีผลกับชีวิตของเขามาก สิ่งที่ไม่เกิดขึ้นกับเขานั้น มันเกิดขึ้นแล้ว
ขอพระองค์โปรดพระเมตตาพระองค์เจ้าค่ะให้สันติสุขกลับคืนมาที่เขาพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าสิ่งไหนที่เขาทูลขอต่อพระองค์เจ้าขอพระองค์โปรดพระเมตตา
นี่เป็นสิ่งที่ฟื้นฟูชีวิตจิตใจของเขาได้
ประทานสิทธิอำนาจพระองค์เจ้าค่ะที่เขาทูลขอต่อพระองค์เจ้าขอพระองค์โปรดพระเมตตาเมื่อเขาทูลขอสิ่งไหนขอพระองค์โปรดพระเมตตาเขาด้วยลูกจึงโมทนากราบทูลขอทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เขาฝากชีวิตไว้กับพระองค์ ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
เอเมนฮาเลลูยา เอเมน พระเจ้าช่วยคุณได้แน่นอน
แดง แดง
วันนั้น
คุณ
หลังจากที่เขาอธิษฐาน
ลูกกลับมาแล้ว
ฮาเลลูยา
เธอเป็นไรแล้วนี่ใครแล้วเขาเป็นใคร
เรามา
อ๋อ คนเหล่านี้เขาเป็นคนดีเขามาประกาศเรื่องของพระเจ้าให้แดงฟัง
พระเจ้าอวยพรครับ
เขาเป็นคนดีเขาช่วย ให้แดงมีสันติสุขให้ไม่โกรธ ให้ยังรักครอบครัว
เขาด้วยนะ เผื่อครอบครัวเขาด้วย
เมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ
ให้เกิดผลด้วยพระองค์เจ้าค่ะ
ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ
ขอ ทาง พระองค์เจ้าค่ะที่จะ
ซาบซึ้
ให้แก่เขา
งทุกวันใหม่
ที่เป็นอากาศประกาศในนามของพระองค์เจ้าขอพระองค์โปรดพระเมตตา
ต่อไปฉันจะไม่ไปอีกแล้ว
พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ
ชีวิตของเขาให้เกิดผลพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดเมตตาผู้หญิงคน่นี้พระองค์เจ้าค่ะให้พระองค์เจ้าพูดจิตใจของเขาพระองค์เจ้าค่ะให้เขาต้อนรับเอาพระองค์เป็นผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเขาด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์โปรดพระเมตตาด้วยเมตตาเราที่นี่พระองค์เจ้าค่ะ
งนั ก พระองค์ทรงความเที่ยงตร ง
ผมขอเสียงปรบมือ
ขอประกาศเรื่องราวของพระองค์เจ้า
ให้กับละครเรื่องนี้นะครับ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติครับ